มิวงานเข้าอย่างหนักหลังไปคอมเมนต์แต้วล่าสุดโดนแฟนคลับประกาศเลิกติดตาม มาเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงก้มต่ำให้กับป๊อกภัสสรกรณ์จิราธิวัฒน์สำหรับแต้ว ณฐพรซึ่งเพลงนี้แต้วจัดเต็มทั้งยกย้ายส่ายสะโพกงัดการเต้นที่เคยเรียนมาออกใช้และใน MV เพลงนั้นได้ไปถ่ายทำที่ห้างสุดหรูใจกลางกรุงเทพมหานครซึ่งเพลงเพิ่งปล่อยออกมาพร้อมมิวสิกวิดีโอได้ประมาณ1สัปดาห์ก็ได้ยอดวิวใน YouTube ไปกว่า3ล้านวิวแล้ว และล่าสุดแต้วก็ได้โพสต์คลิปฉลอง3ล้านวิวที่ตนเองกับป๊อกได้ไปยืนเต้นอยู่กลางสี่แยกไฟแดงพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าก้มต่ำ3ล้านวิวแล้วจ้าล้านหน้าอยากให้ไปก้มต่ำแถวไหนเล่าสิ #ก้มต่ำ challenge ขอบคุณพี่ตำรวจที่ช่วยดูแลความปลอดภัยด้วยค่ะ จากนั้นมิว นิษฐาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าอายไม่เล่าสิคะกลางแยกขนาดนี้ด้านแต้วก็เข้ามาตอบกลับมองกันทั้งแยกและก็ได้มีชาวเน็ตคนหนึ่งโผล่มาคอมเมนต์ด้วยข้อความที่หยาบคายทำให้เกิดการโต้เถียงอย่างมากเพราะหลายคนมองว่าทำไมถึงต้องใช้คำพูดหยาบคายแบบนี้กับแต้วด้วย อย่างไรก็ตามทีมงานของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ